สวัสดีครับทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหาเส้นไฟนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะต่อตัว USB ชาร์จนะครับ ต่อเข้ากับปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ นะเราจะใช้เราจะใช้ตัวไฟวัดโวลต์เนี่ยครับ เป็นตัวเช็คไฟนะครับว่าเส้นไหนเนี่ยที่มันมาจากปลั๊กสวิตช์กุญแจนะ ในกรณีที่เราไล่สายแล้วเราไม่รู้ว่าเส้นไหนเนาะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่างเส้นเนี้ย ของของเวฟของผมมาเวฟร้อยยูบ็อกเนาะตัวปลั๊กสวิตช์กุญแจเนี่ยจะเป็นจากตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราสามารถไล่สายมาเนี่ย เราก็จะรู้นะว่ามันมามันมาที่เส้นไหนนะครับ ทีนี้มันมาที่ปลั๊กตรงนี้ แต่ในกรณีของที่เพื่อนๆนะครับบางทีสายปลั๊กสวิตช์กุญแจเนี่ยมันค่อนข้าง เยอะนะครับเราแบบว่าเก็บ เรามองยากนะครับ ไม่รู้ว่าเส้นไหน เราจะมาเช็คกันนะครับว่าเราจะใช้ประโยชน์จากไฟวัดโวลต์เนี่ยวัดโวลต์ตัวนี้นะครับว่าไฟที่ อ่ามันมาจากสวิตช์กุญแจเนี่ยเส้นไหน ซึ่งในในกรณีแบบนี้เราต้องการแบบว่าเปิด พอเปิดสวิตช์กุญแจอุปกรณ์นี้ติด พอเราปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บตัวนี้เนี่ยก็จะดับไปด้วย เราจะมาต่อวิธีนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาเส้นไฟกัน ทีนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีเหล็กหนึ่งท่อน หรือจะเป็น หรือจะเป็นเข็มก็ได้นะครับ เข็มก็ได้นะ หรือจะเป็นเหล็กก็ได้ที่เป็นตัวนำนำไฟนะครับ เราจะเป็นตัวเช็คนะครับ ทีนี้เส้นเส้นไฟเนี่ยมันจะมีสองเส้นสายไฟมันจะมีสองเส้นเนาะเส้นดำเนี่ย เราให้ยึดเข้าตัวถังไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นดำที่ผมยึดเข้าตัวถังไว้อยู่แล้วนะครับ ไล่สายมา ไล่สายมาเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเส้นกาวที่ผมยึดไว้แล้วนะทีนี้เราจะมาเช็ค หาไฟกันนะครับ คือต้องการแบบว่าเปิด สวิตช์กุญแจแล้วไฟติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะเป็นตัวที่จะทำให้ดูนะ ตัวที่ยังไม่ติดนะครับ อันนี้ติดนี่คือผมผมต่อไปแล้วผม พ่วงไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะต่อเข้ากับปลั๊กสวิตช์กุญแจซึ่งมันยังไม่ติด นะเดี๋ยวผมจะจ้ำก่อนนะ จิ้มหาเส้นไฟกัน นะตอนนี้อันดับแรกตอนนี้นะ เราปิดสวิตช์กุญแจไว้ก่อนนะครับ เราปิดสวิตช์กุญแจไว้ก่อน แล้วเรามาจิ้ม จิ้มที่เส้น ที่ปลั๊กนะ ดูเส้นไหนที่มันไม่มีไฟนะ เราก็ เอาตัว เหล็กตัวเนี้ย ที่เรามีอยู่เนี่ยหรือเข็มนะครับ เอาสายไฟพัน นะมือเราสามารถจับได้เลยนะ เราก็จับไว้นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีมิเตอร์วัดไฟนะครับ เราไม่มีมิเตอร์วัดไฟเนี่ย แต่เราจะใช้ประโยชน์ จากวัดโวลต์ตรงนี้นะครับ เป็นตัวหาเส้นไฟ นะครับ อ่าทีนี้ผมจิ้มผมจะเลือกเป็นปลั๊กนี้ก่อนนะ จิ้ม พอจิ้มเสร็จปุ๊บ อ่าจิ้มแล้ว เราก็มาดูที่จอนะครับ อ่าจอไม่ติดนะครับอ่าทีนี้เส้นนี้ เส้นที่จิ้มแล้วไฟไม่ติดนะในในขณะที่เราปิดสวิตช์กุญแจไว้นะเราเรา เพ่งจุดจุดนี้ไปก่อนเส้นนี้ไปก่อนนะแต่ถ้าเราอยากรู้ว่าเส้นไหนที่ไฟมาตลอดเราก็เช็คได้แล้วก็จิ้ม อ่าผมเลือกจิ้มเส้นแดง อ่าจิ้มเส้นแดง เห็นไหมครับนี่ผมจิ้มเข้าไปเส้นแดงโดยที่ใช้เหล็กนะ อ่าเราไปดูไฟ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ไฟมาตลอดนะครับ เดี๋ยวผม ยึดให้แน่นหน่อย อ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับนี่นะครับจิ้มเข้าไป โดยที่สายไฟพันไว้ที่ปลายปลายเหล็กของเรานะเห็นไหมครับ ปลายเหล็กทีนี้เรามาดู ในขณะที่ไฟมันติดอยู่เนี่ย แสดงว่าไฟเส้นนี้เป็นไฟที่มาตลอดนะครับไฟเส้นเส้นแดงเนี่ยมาตลอดทีนี้ เรารู้แล้วว่าเราจะเอาจิ้มเข้าเส้นสีดำนะครับทีนี้เราจะมาทดสอบโดยการ เปิดสวิตช์กุญแจดูก่อนนะเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน อ่าเสร็จแล้ว เรามาเปิดสวิตช์กุญแจ ตอนนี้ไฟยังไม่ติดนะครับพอเราเปิด ปุ๊บ ไฟเรือนไมล์ติด ทีนี้เราก็จะย้ายมาจิ้มด้านหน้านะครับจิ้มเส้นดำเมื่อกี้นะ ดูว่าไฟมันติดไหม จิ้มเส้นดำนะครับ จิ้มเส้นดำฮะ จิ้มเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูแพนมาดู เห็นไหมครับว่าตัวนี้มันติด ทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าถ้าเราต้องการต่อเข้ากับปลั๊กสวิตช์กุญแจโดยการเปิดแล้วให้มันติดพอเราปิดสวิตช์เนี่ยให้มันดับไปด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องคอยปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ นะเพื่อนๆต้องการแบบนี้ก็มีกันเยอะนะเมื่อปิดแล้วให้มันดับไปด้วยทีนี้ ทดสอบทดสอบโดยการปิดสวิตช์กุญแจเดี๋ยวมือผม อยู่นี่นะอ่ะ จับที่สวิตช์กุญแจ ผมปิดสวิตช์กุญแจดับนะครับ เปิดติดนะครับอันนี้แสดงว่าเส้นนี้มันใช่แล้วนะครับที่เราจะต้องต่อเข้ากับปลั๊กสวิตช์กุญแจ ทีนี้ทีนี้ในกรณีถ้ามันมาหลายเส้นเนี่ย พี่ก็ใช้วิธีแบบที่ผมเช็คได้เลยนะครับ ใช้วิธีที่ผมเช็คได้เลยใช้เหล็กตัวนี้จิ้มโดยที่ สายกาว หันยึดไว้ที่เดิมหรือยึดไว้กับโครงรถอะตามน็อตที่ไหนก็ได้นะครับ ยึดกับโครงรถนี่คือสายกาวนะครับ อ๋อยึดได้เลย เราเราก็เช็คดูอีกทีนะครับถ้าเราเช็คจนชัวร์มั่นใจแล้วเนี่ยเราก็มาต่อกัน นะครับ ในกรณีในกรณีที่เราเช็คจนมั่นใจแล้วนะว่าเราจะต้องอ่าจ้ำสายไฟเข้าเส้นดำนะครับทีนี้เราก็เตรียมสายไฟนะครับ สายไฟที่เตรียมเราปอกให้ยาวหน่อยนะสักประมาณนี้ ปอกสักประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วงอสายนิดนึง งอประมาณนี้ นะครับงอประมาณนี้ แล้วเราก็ เสียบเข้าในปลั๊กนะครับเดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กออก พอถอดปลั๊กออกมาแล้วนะครับปลั๊กของเรามันจะมีฝั่งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ให้เราดูให้ดูริมนะครับริมฝั่งนี้กับเดือยฝั่งนี้แสดงว่ามันทางเดียวกันนะครับเราจะจิ้มเข้าช่องเส้นดำนะครับสายที่เรางอไปแล้วนะครับ สายที่เรางอไปแล้วเนี่ย จิ้มใส่เข้าไปตรงช่องสีดำ นี่ นะครับจิ้มเข้าไปแบบนี้เลย จิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ พอได้เสร็จแล้วเราก็ เอาปลั๊กของเราเนี่ยสวมเข้าไป นี่นะครับสวมเข้าไปแบบนี้ สวมเข้าไปเสร็จแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเช็คไฟอีกทีนึง เช็คไฟ ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดปิดอีกทีนึง ดูไฟวัดโวลต์นะครับ ไม่แน่พี่เห็นไฟไหม ปิด เปิด ปิด เปิดทีนี้เราได้แล้วนะครับ เส้นไฟที่เราต่อได้ตามต้องการแล้วนะครับ ทีนี้ เวลาเราต้องการจะยึดหรือเก็บสายไฟนะครับ เราต้องทดสอบก่อนนะ เดี๋ยวผมถอยกล้องหน่อย เราจะต้องทดสอบก่อนนะครับก่อนที่เราจะเก็บสายไฟเนี่ย เราทดสอบโดยการ เลี้ยวขวาสุด ซ้ายสุด นะครับเลี้ยวแบบนี้ เพื่อดูอะไรนะครับเพื่อดูเส้นสายไฟเนี่ยว่ามันตึงเกินไปไหม นะครับถ้ามันตึงเกินไปเราก็เพิ่มสายไฟ ในอย่างของของตัวนี้ที่ผมใส่เข้าไปอ่ะผมรู้สึกว่ามันตึงเกินไปนะครับผมเลยเพิ่มสายไฟให้นะครับ นะผมเพิ่มสายไฟเข้าไปเพื่อเวลาเลี้ยวเนี่ยให้มันมีความห้อยตัวนะไม่ให้มันตึงเปี้ยจนเกินไปนะครับถ้ามันตึงเกินไปก็จะมีผลนี่แหละสาย สายตัวนี้มันจะขาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้มาดูใกล้ๆว่าตรงนี้เขามีกล่องฟิวส์ด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องฟิวส์ซึ่ง ปลอดภัยดีนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะถ้ามีมีกล่องฟิวส์ นะครับก็สำหรับตัว ยู เอส บี ชาร์จ ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับ กลุ่มพี่ๆที่เป็นสายวิ่งงานนะครับสายวิ่งงาน สาย touring นะครับ ถือว่าเอาไปใช้ได้เลยถือว่าเหมาะสมนะครับได้ใช้ประโยชน์จากเขาจริงๆนะครับซึ่งเขาจะมี ตัววัดโวลต์นะครับคอยดูกระแสไฟ หรืออใช้เป็นตัวเช็คค่าไฟในแบตเตอรี่ของเรานะครับสำหรับตัวพอร์ตชาร์จของเขาเนี่ยเขาก็จะมี พอร์ตชาร์จสองช่องนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพอเปิดฝาออกมาจะเจอสองช่อง ไอ้ฝาตรงนี้มีไว้ทำไม มันเอาไว้กันน้ำนะครับ เอาไว้กันน้ำ นี่ ก็ถือว่ามีประโยชน์จริงๆนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ยึดผมก็มีสอง สองแบบนะ มันมีสองแบบ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ซึ่งแบบแบบเนี้ย ตัวที่ผมใช้ยึดอยู่เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับขากระจกนะครับเนี่ย เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับขากระจกนะครับ สำหรับยึดกับแฮนด์เนี่ยก็มีนะครับสำหรับตัวตัวยึดกับแฮนด์ก็มี เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ ว่าของแถมเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นสำหรับที่ของแถมนะที่ทางร้านเขาจะแถมมาให้นะก็จะมี ตัวยึดเนี่ย ยึดยึดกับบาร์หรือแฮนด์นะครับ ไอแผ่นสีดำเนี่ยยึดกับขากระจก แล้วก็จะมี สายไฟหนึ่งเมตร สายไฟหนึ่งเมตรนะให้ดูนะ อ่า ล่วงไปแล้ว สายไฟหนึ่งเมตร สายรัดท่อหด เนี่ย ก็จะมีสายไฟหนึ่งเมตร ท่อหดหางปลา ฟิวส์สำรองนะครับ นะอุปกรณ์เขามีครบเลยนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มนะ ประโยชน์สำหรับไฟโวลต์เนี่ยผมซึ่งผมบอกไปเนี่ยมันก็เป็นตัวช่วยเช็คไฟเบื้องต้นได้เนาะใช้แทนมัลติมิเตอร์ได้นะครับ เช็คไฟเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสำหรับพี่ๆสายช่างอ่ะเขามีตัวมัลติมิเตอร์อยู่แล้วเนี่ยมันก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะ อาจจะไม่ต้องใช้วิธีเช็คแบบแบบผมก็ได้นะ แบบบ้านๆแบบเครื่องมือที่ หาได้ทั่วไปนะครับ ตัวเข็มตัวอะไรเงี้ยแต่สำหรับพี่ๆที่มี อุปกรณ์ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะดีนะ เราจะได้ไม่ต้องอถอดปลั๊กหรือหรือสายเยอะๆนะเราก็ใช้โป๊บหัวโป๊บนี่จิ้มได้เลย นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้เดี๋ยวตัวนี้ผมก็ ประกอบคืนนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับให้ถึง หนึ่งพัน ซับไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ